สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำคาร์ซีทในรุ่นของ Safefix Plus นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นคาร์ซีทสำหรับน้อง เก้า เดือนขึ้นไปนะครับนั่งได้ถึง สี่ ขวบรองรับน้ำหนักก็คือ เก้า กิโลถึง สิบแปด กิโลนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังหาคาร์ซีทสำหรับเด็กเล็กนะครับผมแล้วก็ต้องการติดตั้งกับรถที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น belt หรือ ISOFIX นะครับตัวนี้รองรับการติดตั้งได้หมดเลยนะครับ มาดูกันที่การติดตั้งด้วย ISOFIX กันก่อนนะครับผมการติดตั้งด้วย ISOFIX เนี่ยครับผมตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัว ISOFIX เนี่ยครับเราดึงออกมาได้เลย ตัวนี้จะเป็น ISOFIX แบบ Rigid ISOFIX นะครับผมจะมี Pivot Link System คือเขาจะโยกนี้ได้นะครับ Pivot Link System เนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดการชนขึ้นมาเนี่ยครับแรงเนี่ยจะถ่ายลงพื้นก่อนที่จะมากระทบตัวเด็กนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของ Britax นะครับอันนี้การติดตั้งตัวนี้เนี่ยเป็นออกแบบมาติดตั้งง่ายนะครับเพราะว่าอันนี้คือถ้าเราดึงออกมาแล้วเนี่ยครับผมเราจะกดเข้าไปไม่ได้ นะครับผมตรงนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ล็อกตำแหน่งแล้วก็เสียบเข้าไปได้ง่ายๆเสร็จแล้วพอล็อกแล้วเนี่ยก็ค่อยมากดที่ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวมาดูฝั่ง นี้นะครับผมเสียบเข้าไปปึ๊บ นะครับผม เสร็จแล้วก็ มากดตรงนี้ อ่าเดี๋ยว ให้ ตรงนี้นะครับผมจะมีปุ่มส้มๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดปุ๊บแล้วก็ดันเข้าไปด้านในได้เลย นะครับ เรียบร้อยแล้วการติดตั้ง ISOFIX แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีขาค้ำ นะครับตรงนี้แล้วก็ดึงออกมา แค่นี้เองนะครับผมตัวนี้การติดตั้งด้วย ISOFIX เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราปรับเอนนอนได้นะครับตรงนี้จากด้านหน้าได้เลย นะครับ สายรัดก็จะเป็นตัวสายรัดห้าจุดนะครับผมก็กดง่ายๆ นะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว chest pad ที่เป็นตัวซับแรงกระแทกนะครับตรงนี้นั่งแล้วก็จะกระชับนุ่มนะครับผม เวลาน้องโตขึ้นเราสามารถปรับส่วนของศีรษะเนี่ยครับผมไปได้เลยนะครับผมปุ๊บ โยกแล้วก็ดันขึ้นนะครับผม ได้เลยนะครับผมตัวของสายรัดห้าจุดเนี่ยที่ ตัวกบตรงไหล่น้องเนี่ยก็จะตามขึ้นไปด้วยนะครับผมทีนี้พอเรา ให้น้องนั่งเรียบร้อยนะครับแล้วเราดึงสายนะครับปึ๊บตัวนี้ดึงก็จะมีเสียงคลิก นะครับฟังก์ชัน Click and Save นะครับผมตัวนี้ นะครับแล้วก็ตรงศีรษะตรงนี้นะครับผมอันนี้ออกแบบมาให้กระชับพอดีกับศีรษะของน้องนะครับเหมาะสำหรับการที่เวลาน้องนั่งแล้วก็น้องชอบหลับเนี่ยครับผมตัวนี้พิงหลับได้เลยสบาย นะครับ ส่วนของการติดตั้งด้วย belt เนี่ยไม่ยากนะครับผมตรงนี้มาดูกันตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยเราก็แค่เอา belt เนี่ยครับสอดเข้าไป นี้สอดเข้าไปปุ๊บ ถอดเข้าไปแล้วก็ไปล็อกกับตัว buckle อีกฝั่งนะครับ ล็อกปุ๊บเรียบร้อย นะฮะ ในฝั่งนี้เนี่ยครับผมก็จะมีเป็นตัวตัวรัดสาย belt เนี่ยครับผมประกบอยู่ตรงนี้นะครับนะครับผมแค่นี้ แล้วก็ดึง นะครับ ดึงให้แน่นแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้เรื่อง belt อันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่านี้เรามีโปรโมชั่นลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผมเหลือเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยดูได้ที่ Website Britax Thailand นะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ Facebook Britax Thailand กับถ้าสะดวกทาง Line ก็คือ Line at at sign Britax Thailand นะครับสินค้าเนี่ยพร้อมจะส่งครับสามารถสั่งซื้อได้เลย